สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับการจัด tournament เหมือนเดิมนะครับผมซึ่ง 2 คู่แรกที่ผมทำไปก็คือคลิปละ 2 คู่เนาะจะเป็นโซโลกับไอเลลี่นะครับที่เข้าสู่รอบแล้วตอนนี้เนาะแล้วก็คู่สำหรับวันนี้นะครับจะเป็น Doflamingo ที่เจอกับ Cracker นะครับอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่ซานล่างใหม่นะครับเจอกับ Sengoku เดี๋ยวเรามาลองทายกันว่าวันนี้ 2 ตัวละครไหนจะเข้ารอบนะครับผมวันนี้เดี๋ยวลองทายก่อนที่จะรับชมละกันนะครับผมว่าเราจะแม่นยำแค่ไหนก็คือในความคิดของเราอ่ะเราคิดว่าตัวไหนจะเข้ารอบไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งการทายนี้ผมว่าจะไล่เดี๋ยวไล่ดูย้อนหลังนะครับผมใครที่ทายถูกบ่อยๆเดี๋ยวจะมีโค้ดให้ละกันเนาะก็ตอนนี้เหมือนเดิมนะครับกติกาของเราก็คือตี3ใน5นะครับแต่ว่าตัวละครบางตัวผมจะอัด20ฮาคิไว้แต่ว่าผมไม่ได้อัพแต้ม skill นะครับถ้าถามว่ามีผลไหมมันก็มีผลแค่เล็กน้อยนะครับผมซึ่งถ้ามันสูสีจริงๆผมจะทำการใส่อาวุธทดแทนกับพลังป้องกันหรือว่าฮาคิที่มันเพิ่มแทนละกันนะครับผมเพราะว่าบางตัวผมมีเศษตัวละครเขาส่งให้น้อยก็คือเขาไม่ได้แบบส่งให้เยอะนะครับผมก็คือมันจะไล่อัด20ฮาคิหมดไม่ได้เลยก็จะเว้นไว้ประมาณนี้แล้วกันก็น่าจะไม่มีผลอะไรมากนะครับแต่ว่าก็มีเล็กๆน้อยๆแหละแต่ทำให้ไหวจริงๆเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูเนาะ ก็สำหรับคู่แรกของเรานะครับเจ้าโดฟากับ Cracker เดี๋ยวมาดูว่า โดฟานี่มันจะตบ Cracker ได้อยู่หมัดหรือเปล่านะครับผมก็โดฟาข้อดีของมันคือมันมีควบคุมนะครับ เดี๋ยวดูว่าควบคุมมันจะเป็นยังไงเข้าเกมไปปุ๊บนี้น่าจะคุมติด ปั๊บนี่จับติดก็คือจบเลยนะครับผมยืนนิ่งเลย ถ้าโดนจับปุ๊บมันจะทำงานแค่ skill ที่แบบ ไม่ใช่ไม่โจมตีฝั่งของ Doflamingo นะครับผมเป็นพวกเปิดโล่หรือว่าพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำงานแต่ถ้าเป็น skill ที่แบบพลังโจมตีมันจะไม่ทำงานเนาะ นี่โดฟางก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เกรียนมากๆนะครับในเรื่องของการตีคนนี้เพราะว่ามันจะ สามารถควบคุมไงก็ถ้าคุมติดก็คือน่าจะนิ่งเลยงั้นเราเร่ง speed เป็นคูณ3ละกันนะครับผม นี่น่าจะเรียบร้อยนะผมว่าน่าจะเป็นผลน่าจะออกมาเป็นแบบนี้ทั้ง3รอบเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะตีให้มันครบเลยแล้วกันเผื่อว่ามันจะมีบางรอบที่มันคุมไม่ติดนะครับผมถ้าคุมไม่ติดผมคิดว่าน่าจะสู้ Cracker ไม่ได้นะ เพราะว่า Cracker มันก็เสกเด็กไล่เรื่อยๆไงมีรถเกาะด้วยนะครับผม ตอนนี้ mana ของเจ้า Cracker น่าจะเต็มแหละแต่ว่าเสกลูกน้องไม่ได้นะตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเสกเด็กได้แต่ที่ไหนได้เสกไม่ได้เลยนะครับ เรียบร้อยรอบแรกเกือบหมดเวลายืนได้นานเหมือนกัน damage โดฟาก็อย่างเบานะครับเดี๋ยวรอบ2รอบ3ต่อกันไปเลยเนาะ เผื่อคุมไม่ติดนะครับผม เผื่อตีไม่ตายด้วยก็คือถ้าตีไม่ตายนี้จะไปวัดกันที่ใส่ของเลยนะแต่ถ้าใส่ของมาก็ถามว่ามีโอกาสคุมติดไหมก็มีโอกาสเยอะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าน่าจะตายแหละผมว่าเพราะว่าไอตัวของไอ Cracker มันไม่ได้ถึกขนาดนั้น โดฟาตีเข้าทีละหมื่นอยู่คีออกไม่คีก็ 5,000 โหตัวเด็กกับตัวร่างแท้นี่แบบตีเท่ากันเลย เรียบร้อยเดี๋ยวเราดูให้มันครบ3เลยแล้วกันเนาะ นี่เดี๋ยวรอบสุดท้ายถ้ามันคุมติดอีกผลมันน่าจะเป็นแบบนี้นะถ้าคุมติด ก็จะถึงว่ามันไอ้นี่เลยนะครับผมมันชนะเลยแล้วกันผมคิดว่ามันน่าจะตีตายอยู่แล้วเนาะติดปะเนี่ย ก็โอเคนะครับผมมันคุมติดแล้วผมจะถือว่าคู่นี้โดฟามิงโก้เข้ารอบไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ตัวที่เข้ารอบนั้นจะเป็นไอ้เจ้าโดฟาไปแล้วนะครับผมแล้วก็เราจะไปดูคู่ที่ไอ้นี่กันเลยคู่ที่2ของวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคู่ซันร่างใหม่นะครับที่ไปเจอกับ Sengoku อันนี้เดี๋ยวเรามาเช็ค Sengoku กันว่ามันจะฆ่าคู่ซันได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆถ้า Sengoku มันแปลงร่างคู่ซันนี้จะลำบากนะครับผม ถอดของถอดหินเรียบร้อยคู่ที่2รหัสนี้ผมมี คู่ซันไหมเนี่ยผมไม่ได้อัพรหัสนี้ต้องเอาเป็น Sengoku โอเคพลัง120,000ไม่ได้อัพอะไรใดๆทั้งสิ้นส่วนคู่ซัน เดี๋ยวเซตไว้นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่า ถ้าสมมติคู่ซันตี Sengoku แต่ผมคิดว่าน่าจะตี Sengoku ไม่ตายนะเพราะว่า Sengoku มันมีรีเลือดไงสำหรับคู่2นะครับเดี๋ยวเรามารับชมเลยคู่แรกนั้นก็ตอนนี้ Doflamingo เข้ารอบไปแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับคู่นี้ใครที่ชนะก็จะได้เข้ารอบไปเจอกับ Doflamingo นะครับอ๋อคู่ซันก็เปิดโล่นี่หว่า แต่ว่ายังไงก็ตี Sengoku ไม่ตายอะผมว่า นี่ Sengoku มีรีเลือดแต่ว่า Sengoku น่าจะไม่ได้กด skill คู่ซันเอ้ยลด 35% แล้วก็ดูด mana ทีนี้ ปั๊บโอ้โหดูดไม่ได้เนี่ยติดเปิดโล่ถ้าไม่มีรีเลือดนี่แบบจะดีมากเลยนะถ้าไม่มีรีเลือดผมว่า คู่ซันนี่จะชนะหลายตัวอยู่นะเพราะว่ามันมีดูด mana แล้วก็มีเปิดโล่ป้องกันตัวเองด้วยนะครับมีรี mana ในตัว แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เลือดอีก เพียงแต่ว่า จับฉลากครั้งนี้มันเจอ Sengoku นะครับมันน่าจะผมกดคูณ3หน่อย นี่ ก็คือสู้ Sengoku ไม่ได้ไม่แน่เดี๋ยวไปใส่หินตีกันใส่หินก็น่าจะสู้โอ้โหดู Sengoku กระโดด ซวยเลยคู่ซันทั้งสองตัวคู่ซันน่าจะตกรอบไปทั้งสองร่างเลยนะครับจริงๆมันเกรียนทั้งสองตัวเลยนะเพียงแต่ว่ามันแพ้ทางนะครับมันมีแค่แบบตัวละครบางตัวมันจะแพ้ทางกันไง ก็คือมันจะไม่มีตัวที่แบบเก่งไม่มีทางที่จะไม่แพ้ใครเลยนะครับผมบางตัวมันก็อาจจะชนะทุกตัวแล้วก็อาจจะแพ้แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่ารอบแรกมันมาเจออย่างงี้ก็ซวยไปนะครับเหมือนคู่ซันล่างเนี้ยเก่งเหมือนกันนะ มีดูด mana มีเนี่ยเปอร์เซ็นต์เลือดก็มีดูด mana ก็มีแล้วก็เปิดโล่นี้ก็สำคัญนะครับฝั่งตรงข้ามตีไม่โดนไงเนี่ยไม่เข้าเลยก็ถือว่าเกียนอยู่ในระดับต้นๆของตัวละครเลยแหละเพียงแต่ว่ามาเจอ Sengoku ที่มีรีเลือด ยากนักมากเลยนะถ้า Sengoku ได้แปลงร่างนี้ผมว่าแทบจะไม่มีตัวไหนตีตายเลย นอกจาก ลูฟี่บิ๊กมัม โซโลโจโร่ก็น่าจะมีโอกาสนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโซโลนี้จะเอาลงหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะไม่ลงหรืออาจจะลงก็ได้เพราะว่าทำไปเยอะแล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็น่าจะเป็น Sengoku ที่ไปเจอกับ Doflamingo นะครับ สำหรับคู่ของวันพรุ่งนี้คู่ของวันพรุ่งนี้ก็จะเดือดหน่อยนะครับผมโหมีทั้งบิ๊กมัม ซันจิ บิ๊กมัมเจ้าชายซันจิลูฟี่เกียร์สี่คาตาคุรินะครับผมโหคู่พรุ่งนี้ก็เดือดๆทั้งนั้นแต่ผมตีรอบที่3ให้มันครบทั้ง3รอบเลย เผื่อมันแบบ ตีกันไม่ตายจะได้ไปใส่หินนะครับผมอ๋อพรุ่งนี้เดือดนะครับพรุ่งนี้ใครที่แบบรอชมคาตาคุริกับลูฟี่เดี๋ยวจะได้เห็นกันเนาะ ไอ้เจ้าฟี่น่าจะสู้คาตาคุริไม่ได้แหละเพราะว่าคาตาคุริมันดูดมานานเนาะฟี่น่าจะตกรอบแรกเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ไม่แน่เผื่อฟี่มันต่อย skill 3ทีเดียวคาตาคุริก็ตายได้นะครับส่วนบิ๊กมัมกับซันจิเหมือนกันก็มีโอกาสที่ซันจิมันจะชนะเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าซันจิมันรี mana เร็วไง โดดเตะบิ๊กมัม2ทีก็น่าจะตายนะ บิ๊กมัมก็มีเปอร์เซ็นต์เลือดอีกนะครับผมพรุ่งนี้น่าจะเป็นคู่ที่สนุกมากเลยแหละเพราะว่ามีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะครับผม ก็คือสายนั้นแข็งๆทั้งนั้นอะ โดฟาเจอ Sengoku ใครจะชนะวะน่าจะเป็น Sengoku แหละ โดฟาน่าจะตกหรืออาจจะโดฟาชนะก็ได้นะครับผมแล้วแต่ <laughs> ก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนเดิมก็เหมือนคู่ของไอโซโลกับเรลี่ก็เหมือนกัน คือถ้าสมมติโซโลกับเรลี่นะครับผมแล้วก็คู่ที่2ก็จะเป็นโดฟากับไอ Sengoku เนาะเพราะว่า Sengoku เข้าทีนี้เราจะมาตีกันเฮ้ย ได้ใส่หินรอบนึงแล้วเนี่ย เฮ้ยได้ใส่หินรอบนึงว่ะ ได้ใส่หินเฉยเลยว่ะเดี๋ยวผมไปใส่หินก่อน ก็โหยมีลุ้นมีลุ้นคู่ซันเรามันสู้มันสู้ ไม่แน่นะครับผมใส่หินคู่ซันอาจจะชนะก็ได้ แต่ใช่เหรอใส่หินเข้าไปผมว่า Sengoku ยังจะเก่งนะครับแต่ก็อย่างว่าเนาะในเมื่อมันตีกันไม่ตายเราก็ต้องแบบ ไปใส่หินให้มันนะครับผมจะได้แบบ ครบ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 หน่อย นี่ใส่หินเรียบร้อยนะครับผมพลัง170,000เลย Sengoku ก็ได้174,000มาด้วยอ่ะ คูณ3ไปตอนนี้ก็ใส่หินตีกันน่าจะตายยากขึ้นเพราะว่ามีดูดเลือดนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่า Sengoku น่าจะได้เปรียบเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเจอ skill หนึ่งของคู่ซันเข้าไปก็ไม่ติดแช่แข็งนะไอ้ติดว่ะ 85% ต้านไม่อยู่เลย นี่ดูดเลือดตีกันไม่ตายอีกนะเนี่ย ก็ถ้าใส่หินตีกันไม่ตายนี้ผมจะนับที่ damage เลยนะครับผมเพราะว่ามันจะได้แบบ ตัดนับเป็นชนะไปเลยเนาะโอ้โหดูความแรงของ Sengoku เนี่ยพอมีอันนี้ปุ๊บ ตีสะท้อนตายเองเฮ้ยติดหลบหลีก ตี Sengoku ไม่เข้ามันเลยไม่ดูดเลือดน่าสงสารมากคุซันเรียบร้อยเป็นคุซันตกรอบทั้งคู่เลยอ่ะก็สำหรับ สายนี้นะครับตัวละครที่เข้าก็จะเป็นนี่ Sengoku กับ Doflamingo ที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วนะครับผมโดยคู่ฝั่งนู้นก็จะเป็นนี่ โซโลจูโร่กับเลลี่นะครับเลลี่อยู่ไหนวะผมไม่ได้อัพเหรอรหัสเนี่ย นี่ไง นี่ตอนนี้ฝั่งซ้ายของเราตัวละคร4ตัวที่เข้ารอบก็คือจะเป็น4ตัวนี้นะครับผมที่จะได้เจอกันในวันนี้วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์วันศุกร์จะเป็น2คู่นี้นะครับผมวันพุธ วันนี้วันอังคารนี่หว่าวันพุธพรุ่งนี้จะเป็น4ตัวละครเดือดนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมที่จะมารอเชียร์กันด้วยนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับของคาตาคุริทั้งหลายกับคนที่เชียร์บิ๊กมัมนี้เยอะมากคนเชียร์คาตาคุรินี้เยอะจัดนะครับผม นี่จะเป็น4ตัวนี้ผมว่าเดือดมากนะครับผมก็อย่าลืมที่จะเข้ามาลองทายกันด้วยนะครับผมสำหรับคู่นี้ใครที่ทายถูกก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ดูทุกคอมเมนต์ที่ผมโพสต์ลงในหน้าเพจหน้ากลุ่มด้วยว่าใครที่ทายถูกมาตลอดอย่างเงี้ยทีละ2คู่2คู่เลยนะครับผมจะมีโค้ดให้ก็ถ้าแก้คอมเมนต์มันจะสามารถดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมไล่เช็คแล้วกันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆนะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมแล้วก็ลองเชียร์ลองทายกันดูว่าใครจะชนะนะครับผมครั้ง tournament ครั้งที่1นี้แชมป์จะเป็นใครก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ